สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุทุกคนค่ะ วันนี้มาซอดบ้านอัมมาลานะคะ มาเล่นนำนาง พี่น้อง ข่อยอ้วนขึ้นไปได้ใด ตอนนี้น้ำหนัก 49 จาก 44 45 ขึ้นเป็น 49 กิโล กินยาอ้วน ใส่ยังก็จะอึดอัดแล้วบัดนี้นะ แต่เบิ่งยังซึ่งเบิ่งยังช่างนึ่งๆ อย่างคือบ่ได้อ้วนนะครับ ที่จริงนะนางอ้วนขึ้น น้ำหนักนางขึ้นแฮง ใส่ยังก็อึดอัด เบิ่งหน้านางก็รู้ว่านางอ้วน เบิ่ง ทรงก็คือว่าฮัดฮัด มาเยี่ยมชมรีสอร์ท บ้านไร่รีสอร์ท บ่มาโดนนี่เจ๊เราแปลกตา เฮ้ย ข้าวโพดอะมึงปลูกอยู่ ข้าวโพดหวานนะ ฮะ มันออกสีม่วง บ่
ขายบ้านน้องแต่ แล้วปลูกตั้งแต่ยามนา แล้วมาสิขาย พอหมอนกำลังยกออกมา มันมีแต่ข้าวโพดแข็ง แล้วมันจะขึ้นไปเบิด
เออ แสดงว่าเขาตั๋วขายซะ
พวกเขาหลอกขาย
เขาหลอกขายในเพจในหยังก็ตั๋วขาย แล้วก็มาตั๋วขาย เขาว่าสิปลูกมาแล้วบ่ปลูกเลยซะ ว่าแนวนั้นนะ
สวัสดีจ้ะค่ะ หดผักพี่น้อง เหี่ยวเลย
ป๊อ ปีนี้ต้องปลูกหลายอีหลีอะเหรอ ป๊อ
ปลูกกระเดา
สุดผู้ ข้างลุ่มก็ปลูก ป๊อ เคยผักอย่างนี้นะ
ผักหวานสีเนี่ย
บักโม่ปีนี้ไปตัด เออ บักโม่ก็งามเนาะ บ่ บักโม่นี่ก็งาม เออ พอปีที่แล้วปลูก ปีแรกปลูกแบบว่าเฮาบ่ค่อยฮู้ ปีนี้ซ้ำสิขาย ซ้ำสิกินค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย บวบ นาทุ่งนี้ก็สิกลายเป็นไร่ไปเลยค่ะ มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง มีให้กินทุกอย่าง ได้ขายพร้อมอีก มะเขือเทศก็ใหญ่เบิดเลย ถั่วดินก็ใหญ่นะ ป้า นางบ่ทันได้มาเลาะจักเทื่อเด้นี่ ครั้งแรกที่นางมาเลาะ ส่ำสิขายค่ะ เตรียมหาบขายเลยค่ะ โม่ก็งามๆ นี่ของแท้ เฮ้ย จะว่าได้ยาแฮงนะ ยาไอ้ยาปุกๆ เหม็นๆ เหม็นๆ ยาผู้เฒ่านะ ปลูกฮอดหญ้าเฮ้ย โออิชิบ่ได้ปลูกบ่ โออิชิไปใส่เบิด ถ่ายมันขึ้นเต็มนี่ซ้ำสีงาม เออ ตั้งงามอีหลีปีนี้นะ อันใดก็งาม ปีก่อนยังเป็นมาหลอดมาแหลดได้ ปีนี้แหละตั้งปลูกหลายอย่างเลย เฉพาะจะเอาโซลาร์เซลล์มาลง อันนี้อะไร โออิชิ โออิชิก็ปลูกเป็นไร่เลยเหรอ ปี๊บ โออิชิก็เต็มไฮ่นา ตาสะออนเนาะ เออ อันนี้ไร่โออิชิ เฮ้ย ปลูกหลายปานนี้ก็ได้ติเฮ้ย <laughs> หลายครอบครัวติ ฮะ หรือว่าแนวใด
เข้ามาหกก็หารกัน
<laughs> หกเฮือนติ เฮือนละห้าต้น เท่าไรเฮ้ย โซลาร์เซลล์นี่นะ ไอ้
หลายหมื่น
จักหมื่น เตอยากฮู้ เพิ่นเตอยากเห็น อันนี้เป็นอ่างน้ำเหรอ อ๋อ แบบว่าเอาน้ำขึ้นนี่แล้วก็ปล่อยน้ำลง อันนี้เป็นตัว ก็เรียกตัวผลักน้ำ
ถังน้ำ
เออ แบบว่าเฮาหดแล้วก็ปล่อยตัวนี้ออกโลด เออ แม่น สายตัวนี้ลงนี่ ปล่อยที่ออกนี่ เป็นปีแห่งการเกษตรนะคะ ผู้คนปลูกฮอบที่ ไอ้นั่นไอ้อย่าง เลี้ยงรถแล้ว เลี้ยงกบ เลี้ยงหอย เลี้ยงไอ้หยังก็ เลี้ยงกุ้งฝอยนะเฮ้ย เลี้ยงง่าย กุ้งเต้นนะ แล้วก็ป่าข้าวโพดเพิ่นว่า ซ้ำสิขาย สวนหมากโม แค่ไฮ่หนึ่งเนี่ยก็ซ้ำสิขายได้แล้วหมากโมนะ เดี๋ยวสิวันทีบนี่ นางพาเลาะชมสวน นางพอลล่าก็บ่ได้มาจักเทื่อดอก มื้อขึ้นเฮือนน้อยนะ เพิ่นก็บอกแต่บ่ได้มา คาเวียกเลยบ่ได้มา ข้าวโพดกำลังงามเนาะ ไร่ข้าวโพด งามอีหลีหรอ ใครดอกมีคนเฝ้า งัวมันก็บ่กล้าเข้าดอก เพราะเขาใส่สอดเบิด
โอ้ แต่ว่าเป็นหมากนะจ๊ะ
งามอีหลีหมากโมนะ
มาอุดหนุนนะจ้า
บ่จะไปขายเสียเด้เนาะ เบิดที่ ผู้ มีแต่หมากโม อ๋อ เพาะก่อนจะไปเอาลงดินบ่เฮ้ย เฉพาะจังติดสู่ขุม
บ่ติด เฮาก็เอามาจิ้มอันนี้ลง
จังหน่อยกะตอนได้บัดนี้ ขึ้นมาออกยอดจังหน่อยกะตอน ตอนให้หมากมันดก ว้าวแล้วแล้วกะคันเบิดนี่ เบิดนี่นะ จักสิขายทันเด้อ แบ่งกันไปขายโซนละโซนเด้อ หลายแล้วก็ไม่ได้ออกหมากให้นะ เป็นเท่าได้โหลดเท่าได้นะ ก็ลูกๆหล่อนๆ อยู่เลย อ๋อ ตั้งเห็ดหลายอย่างเดียวเหรอเนาะ
โอ้ย กูเมื่อยเลย
ปะปะ พอแล้ว บ่ต้องเลาะสุด มันหลายโพด
ลูกลงผักกระเดาก็ใช่จะมากิน
ยังคันใบมันได้หล่นเบิดนะ พามาชมสวนไร่แตงโมเจ๊อำมาลาค่ะ ออกเบิดนี่กะส่ำสิขาย แตงโมนี่อายุมันจักเดือนให้ 2-3 เดือนนี่เนาะ บ่ฮอด 3 เดือนซ้ำเบิดติ 3 เดือน 3 เดือนก็ได้เก็บขายแล้ว
อยากกินผักกระเดา
มันออก ผักกำลังเริ่มแตกแล้วได้ ว้า สะออนไร่แตงโม มีบ่อนพักเล่นแล้วนะคะ ยังสิปลูกต่ออีกอยู่บัดนี้นะ เล่ายังเซินนี่นะ เออ น้ำใสแล้วเนาะ
น้ำกำลังใสเนาะ
ใสเป็นตาอาบเลย
ปลาอะไรก็ได้เก็บ
ตัวเฮาเก็บไว้มันกรอบๆ กำลังงาม เดี๋ยวสิเป็นเหล้าไก่ไข่ก็ได้ น้ำใสงามเนาะ กำลังใส กำลังงาม
เก็บมันออกให้คน
อยากกินตำ อยากกินตำเมี่ยงเด้ บ่อนอยู่ก็วิวดีดีเนาะ สะออน แนมไปทางใดก็เป็นวิวธรรมชาติเบิดจ้า <laughs> บรรยากาศ ฮ่มก็เหมาะแท้ๆ อ๋อ ที่สะออนบัดบักโมเป็นหมากไปแล้ว สิไปเก็บไปขาย บัดยามขึ้นโทรหาเด้อ อยากมันม่วนได้ขึ้นหมากโมเลย
พ่อใหญ่นะบอกไว้
เออ
บอกลูกหลาน
เออ
กูเห็นเขาปลูกโม่หลายเลย
เออ ขึ้นไปขายนี่ก็ห่วย ไปโอ้ยเบิดทีบขนาดที่มันหน่อยๆ แล้วไปทะเลโหลดแล้วไม่ได้ออกเลยนะ ผู้สุด ผู้สุด ผู้ ขนาดเขาปลูกแค่ไฮ่สองไฮ่สามไฮ่ยังเป็นทะเลโหลด
หดมันหลายๆ เด้อ หมูใส่ฝุ่นแล้ว เดี๋ยวนี้ใส่ข้างหลังอีก หมูสับเด้อ คุ้มก็บ่มี คุ้มมันก็บ่มี หดหลายมันก็ไหลลงมาพี่
อย่างนั้นนะ
แตงเพิ่นนั่นแหละ
แตงหยัง
คุ้มที่เลิกคุ้มก็บ่มี คุ้มแล้วมันไหลนี้ หดบ่ได้ไหลนี้ หดกูมื้อกูมื้อมันสิตายเหรอ ใส่หลัง ใส่ของเก่า ใส่
มีแต่แนวงามๆ ดูแลดี บักแตงก็กำลังงาม
ใส่ปุ๋ยเทื่อนึง บักแตงก็ใส่ปุ๋ยเทื่อนึง ข้าวโพดใส่เทื่อนึง ข้าวโพดจ้ะ
ใส่บักถั่วเยอะ
ถั่วก็ใส่เทื่อนึงจ้ะ ใส่ถั่ว ถั่วใส่
ข้าง ข้างหมากแตงบ่ แก่ข้างหมากแตงมา
เขาบ่สูงขนาดนั้นดอก ตักสองตัก
ยามแดดเนาะ นางมาเหมอะยามแดด เอาเข้าไป เหมอะยามแดดจ้า ก็สิมาดุมาดันยามแดดเด้อค่ะ ต้นหยังเอ่ย บ่สิไข่ ฮะ สิมาดูกลางเว็นกลางยัง อันนี้ผักกาดฮีนนี่พอกินแล้ว อันนี้เป็นผักกาดซ้อมไป คือผักกาดยัง ฮะ มันละคะน้าบ่ บาดมันรอเวลาอีกประมาณ 1 เดือนพี่น้อง ตรงนี้วิวทิวทัศน์สิงามแฮง สิมีแต่ต้นข้าวโพด ต้น โอ้ย มีทุกอย่าง ครบวงจร <laughs> มีฮอดยา มีฮอด <laughs> โออิชิ <laughs> ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วก็มีแต่งามๆ พร้อม สวนผมงามเบิด หมากถั่วหมากแตง หมากโมก็งามงาม ข้าวโพดก็งาม คะน้าหรืออิหยัง กะหล่ำบ่ อันนี้เบี้ยหยังเซย เบี้ยกะหล่ำหรือเบี้ยคะน้า มันอยากคือกันได้ คะน้ากับกะหล่ำนะ เบิ่งบ่ได้ออกได้ กับผักกาด ผักกะหล่ำดอกนะ คันบ่ใหญ่จนออกหัวอีหลีแล้วบ่ได้ฮู้ได้ว่าตัวใดผักกะหล่ำ ผักกะได คือฉันหว่าน หว่านปนกันนะ ใส่มา โอ้ย พี่น้องค่ะ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละค่ะ แม่น จักหน่อยก็พอกินเลย บ่อึดแต่ผักมาแถวนี้ค่ะ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติก็งาม แล้วก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะ มาเล่นนำอำมาลา แล้วก็มาชมสวนเพิ่น มาชมสวนที่กำลังสวยงาม ตาสะออน งามแฮง แถมมีบ้านพักรีสอร์ทเล็กๆ สวยๆ จ้า